บิ๊กสระแก้วครับ
ครับผม
มอเตอร์ไซค์นี่ยังแถมอยู่บ่ลูกค้าเขาเดินทางมาไกลอยู่ใกล้มาหอดมาหอดปั๊บเลือกรถถูกใจแล้ว
อ่า
แต่อยากได้มอเตอร์ไซค์กลับบ้านพร้อม
อ่าแล้วเสียว่าไง
นะเซลล์เขาบอกว่าหมดโปรไปแล้ว
อ้าว
<laughs> ไม่ได้
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมตั้งใหม่นะอยากได้เดี๋ยวผมจัดให้
อ่า อ่า
นะเอาดูรถก่อน
อ่าดูรถก่อนนะ
อ่ะคันนี้เป็น Altis นะ หนึ่งจุดแปด อี เอส Sport
ตัวท็อปสุด
อ่าตัวท็อปสุดปีสิบเจ็ดนะ
สิบเจ็ดรถสวยกริบเลยบางเดิม
อ่ารถสวยกิฟอ่าดูรถก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงราคานะ
อ่า
อ่า คันนี้นี่กิฟเลยนะมีสเกิร์ตรอบคันอ่าเบาะหนังไหมนี่
หนึ่งจุดแปด เอส
หนึ่งจุดแปดอ่ะเบาะหนังเนี่ยนะฮะ อ่า
เบาะหนังออโต้
อ่าโอเค ไมล์แสน แสนโล นะปีสิบเจ็ดก็ถือว่าน้อยนะเพราะรถปกติเฉลี่ยปีหนึ่งวิ่งสามหมื่นโลนี่หกปีก็น่าจะ
อ่า ใช่ ตัวนี้เป็นรถบ้านนะไม่ใช่รถแท็กซี่นะ
แสนแปดแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่เราเอารถสวยๆมาทั้งนั้น
<laughs> อ่า
คานเดิมหน้าเดิมน็อตเดิมหมด
ไม่ใช่อดีตรับใช้ประชาชนนะอันนี้เป็นรถบ้านนะ
บ่มีบ่มี เอาดูดูน็อตเดิมรถเราต้องขายคุณภาพ
อ่า
ไม่คุณภาพเราไม่ขายนะ
<laughs>
คันนี้ราคาอยู่ที่สี่ห้าเก้า
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน
ถ้าจะแถมมอไซค์นี่ลูกค้าต้องซื้อในราคาสี่แสนห้าหมื่นเก้าพันเหรอ
ถ้าอยากได้มอไซค์ผมให้ซื้อในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน นะแถมมอไซค์
อ๋อ
Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ล้อซี่ลวด
อ่า
นะมูลค่า สี่หมื่น บาท
อ่า
นะถ้าเกิดใครมาตามเนี่ยซื้อในราคา สี่ห้าเก้า
อ่า
รับไปเลย นะแต่ถ้าเกิดสมมุติคุณกู้ไม่ถึงหรืออะไรคุณก็รับส่วนลดไป
อ๋อ รับเสร็จรถเป็นแทน
ใช่เราไม่ไม่แต่เราไม่มีเออแบบเออพี่ครับเดี๋ยวผมขอเงินกลับบ้านนะ
อ๋อ
ไม่มีนะ ไม่มีมาช่วยช่วยค่างวดไม่มี
ไม่ได้ อ๋อ
คือเราให้โปรแบบตรงไปตรงมาถ้าซื้อในราคานี้ได้
อ่าชัดเจนและ ละเอียดต้องรายละเอียดต้องชัดเจน
ต้องเป๊ะนะแล้วก็ของผมเนี่ยเริ่มวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบเก้าป่ะ
อ่าตรงไปตรงมา
อ่ะสิบเก้าสิบเก้า
<laughs> อ่าสิบเก้า
สิบเก้ากรกฎาคมนะไปจนถึงสามสิบเอ็ดสิงหา
เออ อ่า
สองห้าหกเจ็ดนะสองห้าหกเจ็ดเท่านั้นนะ
อ๋อ
เออ ในระยะเวลาประมาณเดือนกว่า
อ่า
นะใครสนใจตามนี้เลยรายละเอียดชัดเจนตรงไปตรงมานะอ่ะโอเคงั้นยังไงก็ฝากด้วยครับ
อ่า
กับบิ๊กสระแก้วนะครับรถแท้คนแท้นะครับเป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วแล้วก็เป็นเจ้าของปั๊มเฮียพลสั่งลุยซ้อน้องจัดเต็มมั่งมีสีสุขครับสวัสดีครับ